สวัสดีครับผมช็อกโก้จาก ChocoBoy Channel นะครับวันนี้เราอยู่กันในเกม Ragnarok Origin นะครับข้อได้ของเราในวันนี้ก็จะเป็นการหาค่า ATK และ MATK นะครับจากสัตว์เลี้ยงนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันเลย ขั้นแรกเปิดมาที่สัตว์เลี้ยงก่อน เพื่อนๆน่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับว่าการที่เราเวลาเราสุ่มไข่ครับแล้วเราได้ตัวที่เรายังไม่เคยมีเราจะได้บวก P Attack กับ MATK ขึ้นมาถูกไหมครับทีนี้มันเหมือนกันคือเวลาเราหานะครับก็คือเรามาดูก่อนว่าตัวไหนที่เรายังไม่มีแล้วเราก็เปิดไป ก็ทำให้เราปลดล็อกค่า MATK กับ PATK ตรงนั้นขึ้นมาได้นะครับไอตัว Type C Type B เกรดแล้วกันเกรด C เกรด B อย่างเงี้ยเราอาจจะมีหมดแล้ว แต่ว่าเกรด A บางท่านอาจจะยังไม่ได้เปิดเพราะคิดว่ามันไม่ได้สำคัญหรือมันไม่ได้จำเป็นนะครับซึ่งผมจะบอกว่า อาจจะต้องเปิดมันนิดนึงนะครับ เพราะว่าเมื่อเราเปิดน้องเนี่ยเราก็จะได้ Attack กับ M Attack มาอย่างถาวรแล้ว อันนี้ผมคำนวณมาให้แล้วทั้งหมดนะครับ เกรด S นะครับทั้งหมดจะมี 24ทั้งหมดจะมีทั้งหมด 6 ตัวของผมนะมี 6 ตัวตอนนี้เวลาเปิดทั้งหมดก็ได้ 24 point A 24 ATK แล้วก็ MATK นะครับ ตัว Limited Edition กับตัว A ที่เป็น Class A Type เป็น เขาเรียกอะไรนะ เป็น Tier A ครับ ก็จะได้มีทั้งหมด 21 ตัวนะครับ คูณ 3 ก็คือ 3 ก็คือเวลาปลดน้องได้ 3เงี้ยได้มาอีก 63 ATK กับ MATK นะครับ เกรด B ก็จะมี Tier B ก็จะมีทั้งหมด 9 ตัวนะครับ เปิดทั้งหมดก็จะได้ 18 MATK กับ ATK นะครับ แล้วก็เกรด C เปิดทั้งหมดจะได้ 6 นะครับ แล้วก็ได้เอามารวมกันทั้งหมดเลยเนี่ยเราจะได้ ATK กับ MATK หลังเปิดมานับจากตัวละครของผมเนี่ยทั้งหมดเลยที่ผมมีนะครับคือ 111 นะครับแล้วก็อีกนิดนึงก็คือกรณีที่ เราเขาเรียกว่าเราสามารถอัพ tier น้องขึ้นไปได้นะครับ แค่1 tier ก็คือขั้น 1 หมายความว่าเราอาจจะต้องเปิดหาน้องเพิ่มขึ้นอีก 1 ตัวนะครับ เราก็จะสามารถปลดล็อกตรงนี้เรามาดู preview promote นะครับ เห็นไหมครับว่าเราจะได้ stat ถาวรตรงนี้ตามเกรดของน้อง ถ้าน้องเป็น เนี่ย rank S นะครับ เราก็จะได้ 4 ถ้าเราเป็น rank A ถ้าเราเป็น rank A เราก็จะได้ 3 เห็นไหมครับว่าเราก็จะได้ขึ้นมาเยอะ ถ้าเราเป็น rank B เราก็จะได้ 2 และถ้าเราเป็น rank C กากสุดเราก็จะได้ 1 ซึ่งถ้าเราปลด tier 1ทุกตัวนะครับ จากเมื่อกี้ที่ผมได้ 111 นะครับ ผมก็คูณ 2 เลย เพราะมันจะได้ตาม tier ของน้องนะครับ เท่ากับว่าตรงส่วนนี้ตามสัตว์เลี้ยงทั้งหมดเนี่ยที่ผมเปิดมาเนี่ยครับ ผมจะได้ ATK กับ MATK ขึ้นมาอีกอย่าง 222 อย่างละ 222 นะ ก็ ผมว่ามันก็เยอะอยู่นะ เป็น stat ถาวรที่อยู่ภายในเรา ก็มันก็อาจจะช่วยให้ตัวละครเราแน่นขึ้นกว่าเดิมนะครับ ทีนี้ถ้าใครยังไม่เคยเปิดเลย ผมก็มีเทคนิคง่ายๆนะครับ เอามาให้ลองดูนะครับ ก็คือเวลาเราอัญเชิญนะครับ เราจะมีรายการปรารถนาใช่ไหมทีเนี้ยเราก็ดูว่าเราจะโฟกัสตัวไหนอย่างปกติเนี่ยเราโฟกัสตัวที่เป็นตัวหลัก ถ้าเป็น Paladin ก็ต้องโฟกัสโซฮีแน่นอน 100%อยู่แล้วถูกไหมครับ แต่ว่าไอตัวข้างๆเนี่ยเราก็มาดูว่าตัวไหนเรายังไม่มี แต่ของผมได้มีหมดแล้ว ผมก็เลย ไม่ได้เอามาใส่นะครับผมก็จะใส่ตัวที่ผมอยากจะอัพให้มัน เต็ม tier 10ไปก่อนนะครับ ก็นี่ ทีนี้ก็ลองมาดูนะ วิธีง่ายๆนะครับ คือ summon ตัวที่เราต้องการไว้อันนึง และอีกอันหนึงก็คือสลับเปลี่ยนไปเรื่อยๆ อย่างเนี้ยผมสลับเปลี่ยนจนผมสามารถอัพ tier 1ของสัตว์เลี้ยงทุกตัวที่ผมมีได้แล้วนะครับ มันก็เลยทำให้ผมปลด ล็อกตรงนั้นได้เลย เราสามารถใช้กับ Legendary Summon หรือตัวแดงได้นะครับ เหมือนกัน สัตว์เลี้ยงเกรด S นะครับที่ tier S ที่เรายังไม่เคยมี เราก็สามารถเอามาใส่ได้ แล้วก็ถ้าอยากจะอัพน้องก็ปล่อยทิ้งไว้อย่างนั้น เพราะว่าเวลามันสุ่ม ถ้ามันได้ตัวที่เราต้องการจะอัพอะครับ เราก็ถือว่าเราโอเคเนาะเราได้อัพ tier สัตว์เลี้ยงตัวที่เราอยากจะใช้ แต่ถ้าเราได้ตัวที่ ไม่ได้อยากจะใช้มันนะครับ เราอย่างน้อยเราก็ยังได้เหมือนดีที่สุดก็คือเรายังได้ปลด ATK กับ MATK ที่เรา เอามาอัพให้ตัวละครเราแน่นมากขึ้นนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับคลิปนี้เพื่อนๆก็ลองดูนะครับว่าอันไหนที่เรายังขาด ไปเหมือนว่าสัตว์เลี้ยงเนาะเราก็สามารถแลกมาเปิดได้เลยอย่างเงี้ย ตรงเนี้ยถ้าใครยังไม่เคยซื้อครับ อาจจะมาซื้อปลดน้องสัก อย่างละ 2 ตัวให้มันเป็น tier 1ให้หมดอย่างเงี้ยเราก็จะได้ ATK เพิ่มขึ้นมาอีกนะครับ ก็ค่อนข้างเยอะเนาะของผมได้มา 222 ก็ไม่น้อยนะ อาจจะเป็น 1 ส่วนละกันที่ทำให้ตัวละครเราแน่นขึ้น แล้วก็เผื่อจะได้มา test ดูว่าเอ๊ะ MATK หรือ PATK เราห่างจากตัวละครของผมหรือของใครก็แล้วแต่อะไรเงี้ยไปตรงไหนบ้างก็อันตรงนี้อาจจะเป็น 1 ส่วนนะครับที่ทำให้ มันห่างกันเยอะนะครับ ก็คลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆมีคอมเมนต์ติชม หรือว่ามีตรงไหนที่ผมพูดผิด หรือว่าตรงไหนที่อยากให้ผมไปลองหามาให้เดี๋ยวเพื่อนๆเนี่ยสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะลองไปดูมาให้นะครับ แล้วก็จะมาทำคลิปเป็นคอนเทนต์แบบนี้ให้ดูเรื่อยๆนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย